การละอรูปราคะ การสละความติดในรูปฌานอรูปราคะคือกิเลสที่ผูกพันหรือความพอใจในรูปฌานซึ่งเป็นสภาวะแห่งจิตที่สงบและประณีตจากการฝึกสมาธิ รูปฌานเหล่านี้มีสี่ขั้นได้แก่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตถฌานผู้ที่เข้าถึงรูปฌานจะมีความสุขและปิติจากสภาวะเหล่านั้น การละอรูปราคะทำได้อย่างไร การละอรูปราคะคือการฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามความผูกพันหรือความยินดีในรูปฌานและมุ่งหน้าสู่สภาวะที่ประณีตยิ่งขึ้น นั่นคืออรูปฌานซึ่งมีสี่ขั้นเช่นกันได้แก่ดอกจันอากาสานัญจายตนะฌาน ฌานที่กำหนดอากาศ ช่องว่าง ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ดอกจันวิญญาณัญจายตนะฌาน ฌานที่กำหนดวิญญาณที่แผ่ไปไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ดอกจันอากินจัญญายตนะฌาน ฌานที่กำหนดความไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ดอกจันเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ฌานที่กำหนดอารมณ์ว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ทำไมต้องละอรูปราคะ การละอรูปราคะเป็นสิ่งสำคัญในเส้นทางแห่งการดับทุกข์ตามหลักพระพุทธศาสนา เนื่องจากแม้รูปฌานจะนำมาซึ่งความสุขและความสงบ แต่ก็ยังเป็นสภาวะที่มี รูป เป็นอารมณ์และยังคงอยู่ในภพภูมิของรูปพรหมซึ่งยังไม่พ้นจากสังสารวัฏการละอรูปราคะจึงเป็นการก้าวข้ามกิเลสที่ละเอียดขึ้น เพื่อมุ่งสู่สภาวะที่บริสุทธิ์และละเอียดอ่อนยิ่งกว่า จนในที่สุดสามารถเข้าถึงนิพพานคือการหลุดพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง สรุปการละอรูปราคะจึงไม่ใช่การปฏิเสธรูปฌาน แต่เป็นการก้าวผ่านความยึดติดในรูปฌานเพื่อมุ่งสู่การฝึกฝนที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือการเข้าถึงอรูปฌานและนำไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด ใช่แล้วครับ ความไม่รู้ในอริยสัจสี่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เรายังคงติดอยู่ในอรูปราคะ และกิเลสอื่นๆทุกชนิดความเกี่ยวข้องของอริยสัจสี่กับอรูปราคะอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาได้แก่ ดอกจันทุกข์ การรับรู้และเข้าใจว่าทุกสิ่งในโลกเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดแก่เจ็บตายความพลัดพรากจากสิ่งที่รักหรือความไม่สมหวังดอกจันสมุทัย ต้นเหตุของทุกข์คือตัณหา ความอยาก ซึ่งมีสามประเภทหลักได้แก่กามตัณหา ความอยากในกามคุณ ภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็น และวิภวตัณหา ความอยากไม่มีอยากไม่เป็น การติดอยู่ในอรูปราคะจัดอยู่ในภวตัณหาประเภทหนึ่ง คือความอยากที่จะอยู่ในภพภูมิที่ละเอียดประณีตอย่างอรูปพรหมดอกจันนิโรธ การดับทุกข์คือการดับตัณหาให้หมดสิ้นดอกจันมรรค หนทางแห่งการดับทุกข์คืออริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อละกิเลสและบรรลุนิพพาน ความไม่รู้อริยสัจสี่นำไปสู่อรูปราคะได้อย่างไร เมื่อเรายังไม่มีปัญญาที่แทงตลอดในอริยสัจสี่เราจะไม่เห็นแจ้งว่าแม้แต่สภาวะที่ละเอียดอ่อนและสงบสุขอย่างรูปฌานและอรูปฌานก็ยังคงเป็นทุกข์ชนิดหนึ่งเพราะยังคงอยู่ในสังสารวัฏยังต้องเกิดต้องดับและยังไม่พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นดอกจันไม่รู้ว่าทุกข์เราอาจมองว่าการเข้าถึงรูปฌานหรืออรูปฌานเป็นความสุขที่แท้จริงโดยไม่เข้าใจว่ามันยังเป็นเพียงความสงบชั่วคราวไม่ใช่การพ้นทุกข์อย่างถาวรดอกจันไม่เข้าใจสมุทัยเราไม่เห็นว่าความปรารถนาที่จะคงอยู่ในสภาวะเหล่านั้นคือภวตัณหาซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ดอกจันไม่เห็นนิโรธเราจึงยังไม่สามารถมุ่งหน้าสู่การดับกิเลสที่ละเอียดอ่อนเช่นอรูปราคะได้อย่างแท้จริงดอกจันไม่เดินตามมรรคอย่างสมบูรณ์การฝึกสมาธิจนเข้าถึงฌานเป็นส่วนหนึ่งของสมาธิในอริยมรรคแต่หากขาดปัญญาที่เห็นแจ้งไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาในสภาวะเหล่านั้นก็จะทำให้ติดยึดและไม่ก้าวข้ามไปได้ดังนั้นการจะละอรูปราคะได้อย่างแท้จริงจำเป็นต้องเจริญปัญญาให้เห็นแจ้งในอริยสัจสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเห็นว่าสรรพสิ่งทั้งปวงรวมถึงสภาวะของฌานนั้นเป็นอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์และอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเมื่อเห็นดังนี้จิตก็จะคลายความยึดมั่นและก้าวไปสู่การหลุดพ้นในที่สุดครับณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ห้อมล้อมด้วยภูเขาและสายหมอกเย็นชื่อว่าธรรมานุสรณ์มีชายหนุ่มคนหนึ่งนามว่าปัญญาเขามีจิตใจใฝ่ธรรมะตั้งแต่เยาว์วัยและใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกสมาธิภาวนาเส้นทางสู่รูปฌานความสุขที่ยังไม่ใช่ที่สุดด้วยความเพียรพยายามอันแรงกล้าปัญญาสามารถเข้าถึงรูปฌานได้อย่างรวดเร็วเขาสัมผัสได้ถึงความสงบเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วสรรพางกายปีติสุขที่ไม่อาจหาได้จากโลกภายนอกทำให้เขารู้สึกเหมือนได้พบกับสวงสวรรค์บนโลกมนุษย์ปัญญาใช้เวลาในสภาวะฌานเหล่านั้นอย่างมีความสุขเขารู้สึกว่านี่คือจุดสูงสุดของความสงบที่เขาปรารถนาแต่เมื่อเวลาผ่านไปแม้ความสุขจากรูปฌานจะประณีตเพียงใดแต่ลึกๆในใจของปัญญายังคงมีคำถามนี่คือที่สุดแล้วหรือ ยังมีสิ่งใดที่เหนือกว่านี้อีกหรือไม่ เขารู้สึกได้ถึงความยึดติดจางๆในสภาวะอันแสนสุขนี้ซึ่งทำให้จิตใจยังคงมีสิ่งผูกมัดอยู่แสงธรรมนำทางอริยสัจสี่และอรูปราคะวันหนึ่งปัญญาได้พบกับพระอาจารย์ผู้เฒ่าที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาพระอาจารย์เห็นความตั้งใจของปัญญาจึงชี้ธรรมะให้ว่าปัญญาเอ๋ยสิ่งที่ลูกได้สัมผัสนั้นงดงามยิ่งนักแต่มันยังไม่ใช่การพ้นทุกข์อย่างแท้จริงลูกกำลังติดอยู่ในอรูปราคะคือความพอใจในรูปฌานซึ่งเป็นเพียงกิเลสที่ละเอียดอ่อนเท่านั้นปัญญางุนงงกิเลสหรือครับท่านอาจารย์ สิ่งที่สงบสุขเช่นนี้เป็นกิเลสได้อย่างไร พระอาจารย์ยิ้มอย่างอ่อนโยน เพราะลูกยังไม่เห็นแจ้งในอริยสัจสี่อย่างถ่องแท้ลูกยังไม่เห็นว่าแม้แต่ความสุขในฌานก็เป็นเพียงทุกข์ชนิดหนึ่งเพราะมันยังไม่เที่ยงแท้ยังต้องแปรปรวนและยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่เบื้องหลัง ความปรารถนาที่จะคงอยู่ในสภาวะเหล่านั้นคือภวตัณหาซึ่งเป็นสมุทัยหรือต้นเหตุของทุกข์ การก้าวข้าม สู่มรรคและนิพพานคำสอนของพระอาจารย์ดุจสายฟ้าฟาดลงกลางใจปัญญา เขานั่งพิจารณาสิ่งที่พระอาจารย์บอกอย่างลึกซึ้ง และเริ่มเห็นแจ้งว่าแม้ความสงบในฌานจะวิเศษเพียงใด แต่ตราบใดที่ยังมีความอยากที่จะดำรงอยู่ ยังมีความยึดมั่นใน ฉันมีฉันเป็น ก็ย่อมเป็นทุกข์ปัญญาเริ่มต้นฝึกฝนตามแนวทางที่พระอาจารย์ชี้แนะ นั่นคือการเจริญวิปัสสนาปัญญาควบคู่ไปกับการทำสมาธิเขาเพ่งพิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตา ในทุกสิ่งรวมถึงสภาวะของฌานที่เขาเข้าถึงด้วย เขาเห็นว่าแม้ฌานจะละเอียดประณีตแต่ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นทุกข์เพราะไม่สามารถบังคับบัญชาได้ และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงเมื่อปัญญาเห็นแจ้งในความจริงเหล่านี้ ความยึดมั่นในรูปฌานก็ค่อยๆคคลายลงเขาสามารถก้าวข้ามจากรูปฌานเข้าสู่อรูปฌานซึ่งเป็นสภาวะที่ละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไปอีกขั้น จนกระทั่งจิตใจของเขาบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีความยึดติดในรูปนามใดๆไม่ว่าจะหยาบหรือละเอียดแสงอรุณแห่งการพ้นทุกข์ในที่สุดปัญญาก็สามารถละอรูปราคะได้อย่างเด็ดขาดจิตของเขาหลุดพ้นจากบ่วงแห่งกิเลสทั้งปวง และสัมผัสกับสภาวะแห่งนิพพานคือความสงบสุขที่แท้จริงไม่มีการเกิดไม่มีแก่ไม่มีการเจ็บไม่มีการตายอีกต่อไปเรื่องราวของปัญญาจึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิจะยิ่งใหญ่เพียงใด แต่หากปราศจากปัญญาที่เห็นแจ้งในอริยสัจสี่และไตรลักษณ์เราก็ยังคงติดอยู่ในวังวนของกิเลสที่ละเอียดอ่อน และยังไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่การพ้นทุกข์ได้อย่างสมบูรณ์ คุณคิดว่าการทำความเข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้งจะช่วยให้เราก้าวข้ามความยึดติดในสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้เช่นกันหรือไม่ครับ